นางเอกดังโสดสนิทย่องฝากไข่เรียบร้อยลั่นถ้าไม่มีใครต้องขอบริจาคเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวแถวหน้าเมืองไทยอย่างมิน-พีชญา วัฒนามนตรีแน่นอนค่ะว่าพูดถึงชื่อนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเพราะเธอมีผลงานโดดเด่นจำนวนมากให้แฟนๆได้ติดตามและที่ผ่านมาเธอก็เพิ่งมีประเด็นเรื่องราวความรักที่ต้องจบลงและอยู่ในสถานะโสดมาสักพักแล้วโสดๆและเห็นแฮปปี้อยู่แบบนี้แต่เธอก็อยากมีคนดูแลอยากมีแฟนนะจ๊ะแต่ก็ยังโสดอยู่และตอนนี้ก็มีคนมาจีบเป็นคนนอกวงการก็มีเลือกๆอยู่นะแต่ประสบการณ์สอนเราว่าอย่าใจร้อนดูๆไปก่อนเราเข้าใจตัวเองแล้วว่าอยากอยู่กับคนแบบไหนนอกจากนี้เธอก็มีวางแผนเรื่องอนาคตไว้แล้วด้วยถึงแม้ยังไม่มีแฟนถึงขั้นไปฝากไข่ซึ่งฝากไว้นานแล้วเพราะเป็นคนชอบวางแผนไว้ก็วางแผนครอบครัวไว้วัยแค่นี้ก็อยากเป็นแม่ของลูกถ้าสุดท้ายไม่มีแฟนก็อาจจะไปขอเชื้อของผู้ชายที่เขาบริจาคหรือขอใครเขามาผสมกับไข่เรา